มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปพบกับต้นแบบผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนานะคะ จนนำมาซึ่งการเป็นแบบอย่างที่ดี รายละเอียดและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามไปด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ครูบาธรรมชัยศิษย์เอกหลวงปู่ขันวัดศรีพันต้นจังหวัดน่าน เกจิผู้เปี่ยมด้วยเมตตา พระผู้มีแต่ให้ มีปฏิฐานสูงสุดในการสร้างโรงพยาบาล รักษาฟรี ตามเจตนารมณ์หลวงปู่ขัน ผู้เป็นอาจารย์ที่ท่านได้อุทิศตน ช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วย รวมไปถึงบิดาของครูบาธรรมชัยเองก็ตามด้วยจิตอันเป็นกุศลทำให้ครูบาธรรมชัยได้เดินหน้าสร้างสาธารณประโยชน์ จัดซื้อครุภัณฑ์เครื่องมือทางการแพทย์ และปรับปรุงอาคารโรงพยาบาลบ่อเกลืออำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เพื่อต่อลมหายใจผู้ป่วย ประชาชนในพื้นที่ ประชาชนใกล้เคียง และชาวบ้าน เขตพื้นที่รอยต่อแนวชายแดนไทย รวมไปถึงสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอีกด้วย ข้อจำกัดต่างๆที่เป็นปัญหาอุปสรรคทางการแพทย์ และขาดเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์อีกจำนวนมาก ซึ่งยังไม่เพียงพอต่อการให้บริการผู้ป่วย ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นชาวเขา จากปัจจัยซื้อคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลนและปรับปรุงสร้างอาคารตึกผู้ป่วย โรงพยาบาลบ่อเกลือ ด้วยเมตตาของครูบาธรรมชัย ต้องอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ กับคุณงามความดีของพระผู้ให้ ผู้สร้างสรรค์สังคมด้วยความเมตตา เสียงแห่งธรรมะ สังคมจุนเจือโลก คลายทุกโศกให้ประชามหาศาล ช่วยโรงเรียน ช่วยโรงพยาบาล จิตอภิบาล เสริมสร้างแก่สังคม และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.
เอ็มเฮิร์ฟดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ